สาวไทยสุดแกร่ง ทุบฟิลิปปินส์ยับ สามต่อศูนย์ เซตศึกวอลเลย์บอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาฟังสรุปและความคิดเห็นฟิลิปปินส์หลังเกมกันนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลในศึกซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยนะครับดีกรีแชมป์ซีเกมส์ สิบห้า สมัย และแชมป์เก่านะครับลงสนามดวลกับฟิลิปปินส์ในเกมนี้นะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับจัดตัวผู้เล่นหกคนชุดแรกลงสนามประกอบด้วยทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขพิมพิชยากกรำ อัชราพรคงยศ สิริมามานกิจชัชชุอรโมกศรีและปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระนะครับเซตแรกนะครับทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันอย่างสูสีผลัดกันทำแต้มนะครับต่อมาเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยทำได้ดีกว่านำอยู่ สิบสองต่อเก้า จนโค้ชด่วนนะครับต้องขอเวลานอกแก้เกมนะครับซึ่งสาวไทยก็เริ่มมีแต้มไล่ขึ้นมาจนพลิกแซง สิบเก้าต่อสิบแปด นะครับ จากนั้นฟิลิปปินส์เนี่ยไล่เสมอ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง เท่ากันนะครับแต่ไทยก็เด็ดขาดกว่านะครับเอาชนะไปได้นะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ เซตมาเซตที่สองนะครับไทยเนี่ยอาศัยการบล็อกหน้าเน็ตนะครับทำแต้มห่าง สี่ต่อศูนย์ จากนั้นเนี่ยนะครับสาวไทยยังทำแต้มเรื่อยๆนะครับนำอยู่ สิบสองต่อสาม จนฟิลิปปินส์ต้องขอเวลานอกเพื่อเบรกเกมของไทยนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยครับทำแต้มได้อีกสี่แต้มรวดนะครับนำ สิบหกต่อสาม และจบเซตสองไทยชนะไป ยี่สิบห้าต่อเก้า นะครับนำห่าง สองต่อศูนย์ เซต ขณะที่เซตสามนะครับสาวไทยฟอร์มยังร้อนแรงครับเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ครับทำให้ไทยชนะไป สามต่อศูนย์ เซตในเกมนี้นะครับสรุปนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง เข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับเรียกได้ว่าแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับไม่พอใจทีมของตัวเองเป็นอย่างมากนะครับด่าโค้ชแล้วก็ไล่โค้ชกันหลายเม้นเลยนะครับบางคนก็บอกว่าโค้ชเนี่ยฝีมือยังไม่ถึงนะครับส่วนบางคนก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับโค้ชเลยครับผู้เล่นนั่นแหละที่ฝีมือยังห่างชั้นกับทีมชาติไทยเกินไป เอาล่ะเรามาฟังความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์กันเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยนะครับมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างต่อเกมนี้นะครับ เห็นไหมไทยชนะเกมรับฟิลิปปินส์ยังช้าอยู่เสมอ ในขณะที่ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาครับก็กล่าวว่าฟิลิปปินส์ไม่มีตัวรับดังนั้นมันยากจริงๆต่อไปครับรับบอลแรกไม่ดีบล็อกไม่ดีมือบล็อกห่างเกินไป ไทยจึงได้จากความผิดพลาดของฟิลิปปินส์บ่อย ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็กล่าวว่ามีผู้เล่นหลายคนที่เก่งในฟิลิปปินส์แต่คนที่ส่งไปนั่นเสียเงินเปล่า ต่อไปครับเกลียดโค้ชเดบริโตมากเขาไม่ต้องการอลิซ่า ซึ่งท่านต่อมานะครับกล่าวว่าการบล็อกเป็นปัญหาสำหรับพวกเขา ต่อไปครับเป็นไงไทยนำเข้าตัวลีกนอกมาหมดฟิลิปปินส์แทบไม่มีโอกาสชนะ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะจ่ายเงินให้กับโค้ชโง่ๆต่อไปครับการเล่นญี่ปุ่นไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นเลย ซึ่งชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับกล่าวว่าพิมพิชยาอีกครั้ง ที่มีวินัยมากขอแสดงความยินดีกับคนไทยด้วย ต่อไปครับวอลเลย์บอลในร่มชายคืออินโดนีเซียวอลเลย์บอลในร่มหญิงทีมชาติไทย วอลเลย์บอลชายหาดชายอินโดนีเซีย และวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทย ต่อไปครับ ไม่ต้องดูก็รู้ผลอยู่แล้ว ซึ่งท่านนี้นะครับกล่าวว่าร้องไห้อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับเปิดใช้งานโหมด Thailand วี เอ็น แอล แล้ว ในขณะที่ท่านต่อมานะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับกล่าวว่าไม่ว่าโค้ชจะเอาใครเข้ามาปัญหาอยู่ที่ผู้เล่นอย่าโทษโค้ชเลย ต่อไปครับเกมที่ดีของทีมฟิลิปปินส์ขอแสดงความยินดีและยังคงภูมิใจ คอมเมนต์ต่อไปครับไทยอยู่ในระดับที่แตกต่างจริงๆขอแสดงความยินดีกับทีมฟิลิปปินส์ถึงไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของพวกเขาแต่ก็ยังสู้อย่างหนัก ต่อไปครับ ไม่ได้แม้แต่เซตเดียว ในขณะที่ท่านต่อมาครับกล่าวว่าพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆอย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับทีมฟิลิปปินส์ ต่อไปครับแล้วเซตสองกับสามล่ะไม่มีการปรับอะไรเลยเหรอ คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นความผิดโค้ชอีกแล้วไทยแข็งแกร่งจริงๆคุณจะหวังได้อย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างหนักในการทำแต้มก็ตาม ไม่ว่าจะปรับยังไงเราก็เป็นขนมของไทยจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับฮะดูซีเกมมากี่ปีแต่ก็ยังเป็นผู้แพ้เก้าคะแนน อับอายกับคุณ ท่านต่อมาครับมาตำหนิโค้ชนะครับเดบิโต้กลับบ้านไปเสียไร้สมองแล้วมาเป็นโค้ชได้อย่างไงนี่ ต่อไปครับรอแต่พิมพิชยาเลิกเล่นเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับฝ่ายตรงข้ามจะเห็นว่าทุกครั้งที่มีข้อผิดพลาดแต่ไม่ยอมเปลี่ยนผู้เล่น ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าเซตหนึ่งเราสู้ไทยได้เราสูสีตลอดแต่เซตที่เหลือต้องยอมว่าสู้ไม่ได้จริงๆเมื่อไหร่จะชนะไทยกัน คอมเมนต์ต่อไปครับฟิลิปปินส์นั้นแสบจริงๆแต่แค่เซตที่หนึ่งเท่านั้น มาเซตสองและสามเจ็บจนจุกและมาพร้อมโค้ชสุดปัง ต่อไปครับลูกเสิร์ฟของไทยนั้นเรียบง่ายแต่ฟิลิปปินส์ไม่ได้รับอย่างถูกต้อง แต่คอมเมนต์ต่อไปครับมาตอบกลับว่าดูธรรมดาแต่เสิร์ฟหนักนะ ท่านต่อมาครับประเทศไทยดีเกินไปการขุดการตั้งรับการตอบสนองที่รวดเร็ว และผู้เล่นที่เหมือนมีสปริงอยู่บนเท้าฟิลิปปินส์ตรงกันข้าม การป้องกันที่แย่มาก ผมไม่รู้ว่าทำไมผู้เล่นต้องตั้งรับทางด้านซ้ายหรือด้านขวาไม่ใช่ด้านหน้าและรับด้วยมือเดียวซึ่งบอลไม่มีทิศทางเสิร์ฟผิดพลาดมากเกินไปฟิลิปปินส์น่าชนะเซตที่หนึ่งถ้าไม่ใช่เพราะเสิร์ฟพลาด ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าไม่ว่าวอลเลย์บอลหญิงของเราในซีเกมนี้จะอยู่ในอันดับไหนก็ตามฉันภูมิใจตัวผู้เล่นที่เป็นตัวแทนของประเทศฉันภูมิใจตัวพวกคุณทุกคนแต่ยกเว้นโค้ช ท่านต่อมาครับกล่าวว่าวาเดสควรสละตำแหน่งของเธอให้กับผู้เล่นที่มีความสามารถและสุขภาพแข็งแรงกว่านี้ เราเสียโอกาสนี้ไป ทีมนี้อ่อนแอที่สุดในรอบหลายปี สมาคมควรเริ่มพิจารณากระบวนการคัดเลือก ใครเป็นคนตัดสินที่นี่ และอะไรเป็นพื้นฐานในการรวมผู้เล่น ท่านต่อไปครับ ผู้เล่นของเราพยายามอย่างเต็มที่ แต่เอาเถอะประเทศไทย เป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่าเดบิโตหยุดทดลองผู้เล่น มันผิดมากและมันไม่ได้ผล เลิกยุ่งได้แล้วไปประเทศตัวเองซะ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ต่อผลการแข่งขันนี้นะครับ ท่านมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างครับ มาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ